โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีไฮไลท์เด็ดๆมาฝากทุกคนด้วยนะครับ ด้วยเจ้าอาร์กติกนะครับเซตนี้เลยนะ วันนี้นะครับได้เจอกับมือสไนเทพต่างชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะทุกคน let's go อะไรอะด่านอะไรอะโอเค อะไรนะ Heaven เหรอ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  เจอกันหน่อยอะเปล่า Heaven อ่ะ เออทำคลิปลง YouTube ปะเนี่ยหมอยิงโชว์ดิ ยิงโชว์ดิ ดูนะ โชว์ดิ แจ้งเกิดดิ ดูนะแจ้งเกิดดิ RUNA แจ้งเกิดดิ แจ้งเกิด Heaven ดิ แจ้งเกิดดิ Heaven อ่าอ่าบ้าน บ้าน บ้านล้าง บ้านล้าง มาดิ tactical มาดิ อยากเจออยู่พอดีเลย ยืนหน่อย ยืนหน่อย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสวย
เอาไอ้เหี้ยมันมาเกิดฝั่งนี้ละ ฝั่งบน เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์นะครับ
ใช่พี่เกิด
Get down! Sniper!
Heaven เหรอ Heaven เหรอ Heaven เหรอ เนี่ยเจอกระสุน RUNA หน่อยเป็นไง
Reloading.
ข้างในเยอะเลย
ใช่ใช่ snipe มันเยอะ ยืนได้นะ ยืนได้สบายเลย
ไม่อยู่
ถ้าเจาะได้อะ เดี๋ยวยิงให้ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ มันเกิดล่าง มันเกิดล่าง
เกิดหลังเลย
Heaven เหรอ Heaven เหรอ เคลียร์ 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 Heaven เหรอ
Changing mag.
ทำไมว่า
Heaven เหรอ Heaven เหรอ Heaven เหรอ เออ Heaven เหรอ Heaven เหรอครับ
เกิดบนแล้ว
เจอ RUNA หน่อยเป็นไง สวย
เจ็บไม่ตายวะ
Targets in sight!
เออเฮ้ย โม่มา Heaven อะ
อุ้ยสไนเจ็บ ใช่พี่ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมโดนสับเกิดอะ
เอเยอะเยอะ
ชิบหายละชิบหายละ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
นั่นแหละมันเซ็ตตลอดอะ
มาแล้ว
โอ้ย
ใครทิ้งโอ้ยมันไปทิ้งจุดทำไมวะ
เฮเว่นเปิดโม่
ตายไปเด้
เฮเว่นเปิดโม่เฉย
I'm down! Need backup!
กูเจ็บมากกูเจ็บมาก
โอ้ยโอ้โหเฮเว่น ไม่เปิดตอนไม่เข้า
ตาย เอ้าเฮ้ยเฮียเนี่ยมัน เฮ้ยมาดิวะ Heaven อ่ะ
Enemy contact!
โอ้ยบีลึกตัวหนึ่ง กูก็เดินโดนอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหลกที่ไม่เลย
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ แจกเยอะเกินแล้วแจกเยอะเกินแล้วให้มันยิงเยอะเกินละ Heaven อ่ะมันได้ใจละ
ใช่พี่ เปิด
ยืนไว้หน่อยยืนไว้หน่อยนะ เดี๋ยวจะไปยิงให้
I'm down!
อุ้ยโดนอะไรวะ กูโดนอะไรวะ
Changing mag! Cover me!
เฮเว่นมานะ โอ้ยเนี่ยจุดเข้าแล้วพี่
เฮ้ยบีโทว่ะเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ทีไม่ได้ตายพี่ มันนะ
I'm down.
โอ้ย
โอ้โดนลากโดนลากโดนลาก
น่าจุดตาย รีดูอยู่พี่แม็กหมดรีโหลดอยู่
Head down. Back up.
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว อีกเม็ดเดียวเดี๋ยวกูสวนคืนบีโทอ่ะเดี๋ยวกูสวนคืน แตกแตกบีโทแตก มามามาสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยบ้านเลี้ยง
เฮฟ Heaven หนอ Heaven หนอ ดูล่างลงล่างปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องดันแล้ว
เกิดบนละ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวบีโทคืนให้
เฮเว่นตาย
Heaven หนอ
หน้าจุดตาย
มาหน่อยมายืนหน่อยมายืนหน่อยอัดอัดมายืนหน่อยอัด อัดอัดมายืนหน่อยพี่จะเอา ให้ยืนไม่ได้ให้กระโดด
ที่เกิดบน
อืม
Targets in sight.
Heaven หนอ Heaven หนอ เอาไปแดกไอ้สัตว์ Heaven หนอ เอาไปแดก Heaven เอาไปแดก
ดีอยู่ที่โหล หยุด
Cover me. Reloading.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนนะครับไฮไลท์วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Heaven นะครับที่ได้กดชนกันนะครับก็วาจาใดไม่สุภาพนะก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับสนุกสนุกนะครับทุกคนนะใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe RUNA กันเยอะๆนะครับ คลิปต่อไปเป็นอะไร ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับไปก่อนนะเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย